สวัสดีค่ะ พามาชม ดอกมะม่วงหิมพานต์นะคะ มะม่วงหิมพานต์ออกดอกแล้วค่ะ ตอนนี้ ออกดอกแล้วนะคะมะม่วงหิมพานต์ สวัสดีค่ะ มากดไลค์กดแชร์ให้สามสาวด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ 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 ทุกคนที่เข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ จะให้ดูดอกมะม่วงหิมพานต์นะคะ ใครเคยเห็นไหม อันนี้ต้นมะม่วงหิมพานต์นะคะ ต้นใหญ่นะคะแผ่ ออกเป็นร่มเงานะคะ แต่เสียอย่างเดียวนะคะ เวลาเรามานั่งตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่า มันจะมีมด อะไรมดส้มมดแดงนะคะ มาทำรังมันจะยาก นะคะ ก็ดอกก็จะเยอะแล้วต่อไปเราก็จะได้ มันเข้ามาก็คือมะม่วงหิมพานต์นี่มันจะ ฤดูกาลมันออกมานะคะ เราก็จะเก็บเม็ดมันนะคะ ตอนนี้มีอยู่เหลืออยู่กี่ต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าต้น ห้าต้นนะคะ เหลืออยู่ห้าต้นมะม่วงหิมพานต์นะคะ เราจะชมต้นมะม่วงหิมพานต์นะคะ ออกดอกแล้วดอกมันนะคะ ดอกมันก็สวยงามดีนะ ดอกมะม่วงหิมพานต์นะคะ ดอกมะม่วงหิมพานต์ เริ่มออกดอกแล้ว นะคะ ใบมันบางคนเขาก็เอาไปทำแกงอะไรสักอย่างนะคะ เราไม่เคยกินก็เลยบอกไม่ถูก <laughs> ทำไม่เป็นนะคะ ขอบคุณนะคะ 42 ล้านดวงใจค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ เข้ามาแล้วก็ทักทายกันนะคะ เข้ามาแล้วก็ทักทายกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ต้นมะม่วงหิมพานต์นะคะ ให้ชมต้นมะม่วงหิมพานต์ก่อนนะคะ ก็ เร็วๆ ใครเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ ตอนนี้สามสาวนะคะ กำลังขอกำลังใจอยู่นะคะ รีบกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย ใครเข้ามาแล้วก็กดทักกันนะคะ กดทักกันจะได้รู้จักกันไว้นะคะเราก็จะได้ไปช่วยท่านไป ติดตามที่ช่องของท่านนะคะ ขอบคุณยายติ๋วนะคะ ที่ส่งกำลังใจมาให้ส่งหัวใจกอดๆมาให้อยู่นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ55ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณ72ล้านดวงใจนะคะ ลืมเอามา พันธุ์นี้ก็จะเป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะลูกมันจะเป็นลูกสีแดงตัวนี้นะลูกมันสีแดง เราก็ไม่รู้ว่าชื่อพันธุ์อะไรนะคะเขาถามอยู่ว่าพันธุ์อะไรไม่รู้ นะคะต้นมะม่วงหิมพานต์ของเรานะคะ ลูกมันจะใหญ่นะคะ อีกต้นนี้เนี่ยจะลูกดกมากลูกต้นนี้นะคะ ให้ไปดูนะคะใบมันก็ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะ มะม่วงหิมพานต์นะคะต้นมะม่วงหิมพานต์ออกดอกแล้วนะคะ เราชอบบรรยากาศมานั่งอยู่ตรงนี้มันจะร่มเย็นนะคะแต่ว่ามันจะมีมด เยอะค่ะมีมดเยอะมากตรงนี้นะก็มันจะไม่ค่อยมานั่งเล่นกันนะคะ มุมนี้ก็เลยไม่ค่อยมีใครมานั่งเล่น นะคะอันนี้ก็ กิ่งมะม่วงหิมพานต์นะคะกิ่งมะม่วงหิมพานต์ จะให้คอยมองไปทางโน้นนะคะก็เป็นกิ่งมะม่วงหิมพานต์เหมือนกันนะคะเราตัดต้นมะม่วงหิมพานต์นะคะเราก็จะกินเห็ดขอนขาวเยอะแถวนี้นะคะกินเห็ดขอนขาว เราจะมาดูที่กองไม้ก่อน เห็ดขอนขาวนี่จะเยอะนะคะ นี่ เราตัดไว้นะคะ เราก็จะทำเป็นที่ อะไรนะทำเป็นที่ฟืนแต่ตอนนี้ก็คือตัดต้นมะม่วงหิมพานต์เยอะมากตัดประมาณ5ต้นหรือ6ต้นนี่แหละเพราะว่าลูกมันไม่ค่อยดีแล้วก็ตัดทิ้งไปนะคะ มีกอง ต้นมะม่วงหิมพานต์นะคะ ไอ้พวกรามอันนี้ก็เราก็เอาไปทำอะไรล่ะก็ไป ทำฟืนนะคะก่อกองฟืนให้วัวให้ควายนะคะ ก่อกองฟืนให้วัวให้ควายนะคะ อันนี้ก็คือกิ่งมะม่วงหิมพานต์ เห็ดมันก็จะออกตรงขอนพวกนี้แหละค่ะเห็ดออกตรงขอนนะคะ ขอนเห็ดนะคะ เราพาชมสวนหน่อยวันนี้ชมสวนมีเวลาว่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสวนหนึ่งนะคะ ก็ปลูกไปปลูกทั่วกันนะคะต้นมะม่วงต้นมะขามป้อมนะคะ มีทั่วไปนะคะต้น ตรงมุมนี้จะเป็นต้นอะไรนะ ต้น ยางนานะคะ แล้วก็ทำเชื้อเห็ดลงไปนะคะจะมีพวกเห็ด เห็ดดินเห็ด เห็ดโคนเห็ดอะไรนะเห็ดปวกนะคะ มีเยอะตรงนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาก็ทักทายกันนะคะ อันนี้เราปลูกต้นยางนาแล้วก็จะปลูก เป็นแนวไว้ตามตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ต้นยางนาปลูกไว้ ถ้าติดแล้วเราปล่อยตามธรรมชาติมันก็โตค่ะ ไม่ต้องอะไรยุ่งยากเลย ไม่ต้องดูแลยากนะคะ อันนี้จะเป็นสระน้ำของเรา อันนี้จะเป็นสระน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นต้นนะคะ ต้นไม้ ต้นมะเซลนะคะมะเซล เขาว่ามะกอกน้ำหรือเปล่าจำไม่ได้มะเซล <laughs> ที่บ้านเรียกว่ามะเซลนะคะ เยอะมากมะเซล นี่ที่นี่มะเซลจะเยอะนะคะ เป็นป่ามะเซลเลยค่ะ มันจะชอบน้ำเนาะก็ปลูกในสวนนะคะ น้ำไม่อยู่ค่ะ ตอนนี้ไม่อยู่ เพราะว่าน้ำมันจะไม่นั่นนะ ไม่เยอะนะคะ อันนี้ก็กอไผ่ นะคะกอไผ่ กอไผ่นี่จะเป็นไผ่ไม้ไผ่ป่านะคะ ไผ่ป่าเนาะ วันนี้จะเดินเลาะลำสวนนะคะ ที่เลาะก็คือเป็นการออกกำลังกายด้วยนะคะ เป็นการออกกำลังกายนะคะ โอ้สวัสดีค่ะยายหอมหวาน สวัสดีค่ะป้าแจ๋วขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจ ตอนนี้เลาะสวนค่ะเลาะสวนออกกำลังกายนะคะ มีใครจะมาเลาะสวนช่วยไหม เราปลูกต้นไม้ด้วยนะคะ ปลูกป่านะคะ เราจะให้ดูนะคะ เราปลูกต้น ยางนานะคะ เราไม่ได้มารดน้ำรดอะไรนะ ปลูกไปตามธรรมชาติเลยค่ะ ปลูกเป็นตามธรรมชาติ เราจะทำให้ตรงนี้เป็นดงเห็ดนะคะ จะให้ทำตรงนี้เป็นดงเห็ด ปลูกไว้เป็นธรรมชาติเลยนะคะ เป็นดงเห็ดไม่รู้ว่าจะเป็นดงเห็ดไหม อันนี้ต้นไม้ก็ ถ้าว่ายางนาติดแล้วมันไม่ตายค่ะ ปลูกง่ายอยู่ เราไม่ได้มารดน้ำมันอะไรเลยนะ ถ้ามันติดแล้วมันก็จะขึ้น ตรงนี้ป่านะคะ เป็นป่า ต้นบัวควายก็จะไม่มากินนะคะ ไม่มากิน อันนี้จะเป็นดงเห็ดของเราอีกที่หนึ่งนะคะ เราจะมาหาเห็ดขอนขาวกันตรงนี้ นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นมะม่วงหิมพานต์นะคะ อีกพันหนึ่งแต่ว่ามันไม่สวยลูกไม่สวยเราก็ ตัดทิ้งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าเห็ด เพราะว่า เห็ดขอนขาวมันจะชอบออกนะคะ ออกตรงนี้ อันนี้จะเป็นต้นไม้แดงนะคะ ไม้แดง รู้สึกว่าจะพาชมสวนเยอะเหลือเกินนะวันนี้ <laughs> ใครที่ชอบธรรมชาติก็มาชมกับเรานะคะ โอ้เวลาเห็ดออกอย่าลืมมาชวนนะคะ ดีค่ะดีค่ะ เดี๋ยวจะชวนนะคะ เห็ดออกจะชวนมาเก็บเห็ดนะคะ ร่องรอยของการเก็บเห็ด ปีหน้าไม่รู้ว่าจะมีเห็ดให้ไหมนี่ นะคะ ปีหน้าไม่รู้จะมีเห็ดให้ไหม อันนี้ก็เป็นต้นไม้นะคะ ตอนแรกว่าจะเอาไฟมาเผาทิ้งแล้ว โอ้ไม่เอาละอันนี้ต้นไม้แดงนะคะ จะเยอะอยู่ต้นไม้แดง นี่เราจะปลูกต้นยางนาทั้งหมดนะคะ แถวนี้ ปลูกให้เป็นป่าเลยค่ะ ปลูกให้เป็นป่า เราก็จะปลูกให้เป็นป่าให้เป็นเห็ดนะคะ แต่ตอนนี้จะมีเห็ดละโงกออกเลยนะคะ ได้กินเห็ดละโงกแล้ว มีต้นยางนาต้นเดียวนะคะ ยางนาต้นเดียวเห็นไหมต้นสูงๆ ก็มีเห็ดกินได้แล้วนะคะ ยางนาต้นเดียวนะคะ ดูพื้นนะคะ ดูมันจะแห้งแล้งสักหน่อยเนาะ ถ้ามันติดแล้วมันโตเองนะคะ มันเป็นตามธรรมชาติของมัน ขอให้มัน อันนั้นติดก่อนนะคะ ให้มันอะไรเขาเรียกว่าอะไรปลูกมันไม่ตายแล้วก็อยู่ได้นะคะ อันนี้คือธรรมชาติของมันต้นยางนานะคะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ อันนี้ต้นจิกต้นไม้ลังเนาะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ เห็ดที่เราปลูกต้นไม้เองนะคะ ปลูกเห็ดด้วยค่ะ ต้นไม้เยอะมากจริงๆค่ะ เราปลูกเห็ดนะคะ ปลูกเห็ดกินนะคะ ปลูกเห็ดกินค่ะ ให้ชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศนี่ตามท้องไร่ท้องนา อันนี้จะข้างๆจะเป็นคลอง แต่มันไม่มีน้ำค่ะ คลองไม่เปะไม่มีเลยน้ำ ก็เลยไม่มีน้ำ เราก็เลยไม่มีที่ทำที่เกษตร เราก็ปล่อยไปตาม อะไรนะ ตามมีตามเกิดตามธรรมชาติของมัน <laughs> เนาะ วันนี้เดินออกกำลังกายค่ะ ต้นอะไรคะ รู้จักไหมคะ ต้นอะไร ใครรู้จักไหมคะ ต้นอะไร ต้นอะไรคะ มีใครรู้จักไหม ใครเข้ามาก็ทักกันด้วยนะคะ 21 ล้านดวงใจค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะเหนื่อยแล้ว <laughs> เดินมากเป็นพิเศษ วันนี้เดินมากเป็นพิเศษ เดินเลาะสวน เราไม่ได้เดินเลาะนานแล้วก็เลาะออกกำลังกายซะหน่อย วันนี้เราไปตรวจสุขภาพมานะคะ วันนี้ตรวจสุขภาพมา ผลการตรวจสุขภาพผ่านทุกอย่างนะคะ ผ่านทุกอย่างเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ19ล้านดวงใจค่ะ3เลิฟนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะ ต้นมะม่วงหิมพานต์บรรยากาศร่มรื่นไหมคะชอบมากเลยค่ะ ชอบมานั่งเล่นนะคะแต่ว่า <laughs> มดค่ะมดส้ม มดอะไรนะมดส้ม ไข่มดแดงค่ะนะมดแดงนะคะ เยอะมากโอ้ยนั่งใต้ต้นไม้ไม่ได้ค่ะ ออกดอกออกอะไรแล้วนะคะบางต้นก็จะออกดอกบางต้นก็ยังไม่ผลิใบเลย นะคะ เรามา ที่เดิมของเรานะคะ โอ้ยใครจะมาเก็บมะม่วงหิมพานต์เชิญเลยนะคะอีฉันยินดีเลยค่ะมะม่วงหิมพานต์ใครจะมาเก็บมาเก็บเลยนะคะ เก็บให้เอาไปขายเองเลยค่ะ กิโลละเท่าไหร่นะจำได้ไม่ได้ไหมกิโลละเท่าไหร่ กิโลละ20 บาทหรือเปล่าหรือ15 บาทตอนนี้ลดลงมาแล้วโอ้ย คุณตาก็มานั่งเก็บนะคะบอกเสียดายแกก็ว่าอย่างนี้เนาะเก็บไปเก็บมาก็ได้10 กิโลแกก็ว่าได้เงินนะคะแกก็ว่าเงินอย่าไปดูถูกเงินแต่เราก็สงสารคุณตาเนาะเก็บ มะม่วงหิมพานต์มันหล่นเองนะคะ เราก็เก็บเอาเม็ดมันนะคะ ขอบคุณนะคะ19 ล้านดวงใจนะคะที่มาให้กำลังใจอยู่ตอนนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ตอนนี้เลาะสวนนะคะ เลาะสวนค่ะเลาะสวน ตอนนี้เริ่มจะเหนื่อยนะคะเหนื่อย <laughs> ไม่ออกกำลังกายนานนะคะ รู้สึกดีใจเป็นพิเศษเพราะว่าผลการตรวจเลือดปกติแล้วนะคะ เดี๋ยวมาให้ดูต้นนี้ก่อน ต้นอะไรคะ ออกดอกแล้วค่ะต้นอะไรคะให้ทายค่ะให้ทายต้นอะไรคะ ให้ทายค่ะดอกต้นอะไรคะ ออกมีดอกเลยนะคะต้นอะไรคะ ต้นมะม่วงต้นมะปราง <laughs> ถูกต้องค่ะต้นมะปราง มะปรางเราก็มีนะคะมะปรางของเราก็มี ออกดอกเยอะเลยนะคะมะปรางหวานด้วยนะคะต้นมะปรางของเราไม่ใช่มะยงชิดเหรอ น่าจะต้นมะยงชิดนะ ไม่ใช่มะปรางนะนี่ น่าจะต้นมะยงชิดนะ มันมีสองต้นจำไม่ได้แล้วต้นไหนเป็นต้นไหน น่าจะมะยงชิด มะยงชิดตายแล้วเหรอ นี่ต้นมะยงชิดนะนะว่ามะปรางเหรอ นะคะ รอบๆบ้านนะคะ โอ้วันนี้เดินจนเหนื่อยนะคะ วันนี้เดินเหนื่อยมาก จะไปพักที่หน้าบ้านก่อน จะไปพักที่หน้าบ้านก่อน วันนี้เหนื่อยครับ เดินมากเหนื่อย ไปดู โอ้ ท้องฟ้าเป็นยังไงตอนนี้ไปดูก่อน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศยามเย็นนะคะ เมื่อวานนี้ใครเห็นจะเห็นบรรยากาศ โอ้ยสวยมาก สวยจริงๆนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ พระอาทิตย์พระอาทิตย์โผล่พ้นแล้ว พระอาทิตย์โผล่พ้นแล้วนะคะ พระอาทิตย์โผล่พ้นแล้ว กำลังจะตกดินนะคะ ตอนนี้ เรามาชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันดีกว่า <sighs> ดูเลยนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ ถ้าตกดินเมื่อไหร่เราก็กลับบ้านเมื่อนั้น <laughs> ถ้าพระอาทิตย์ตกดินเราก็จะกลับบ้านเหมือนกัน บรรยากาศสวยงามมากนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจสามสาวนะคะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจสามสาวนะคะ ตอนนี้เราก็จะชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันนะคะ เยอะตรงนี้มีนะ โอ้ยอยากให้เห็นบรรยากาศตรงนี้จริงๆเลย ถ่ายทอดออกมาก็สวยอยู่นะ ถ่ายทอดออกมาสวยค่ะ สวยงามค่ะ ถ่ายทอดสวยออกมาสวยงาม ข้างหน้าก็จะมีกองฟางนะคะ มีรถฟางด้วยนะคะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ใครเข้ามาแล้วนะคะ ยายตีก็ทักยายหอมหวานนะคะ เอ้ยซิกป้าแจ๋วนะคะ แสงสีทองบนท้องฟ้าสวยมากใช่ค่ะ แสงสีทองบนท้องฟ้าสวยมาก บรรยากาศตรงนี้สวยจริง ๆ ค่ะ ใครมาเห็นแล้วก็จะต้องหลงไหลเราก็ชอบนะมุมนี้เราจะชอบถ่ายประจำเลยเราจะกลับบ้านเราก็ถ่ายนะคะ ใครที่ติดตามเราก็จะเห็นนะคะ เห็นท้องฟ้าสวยงามนะคะ บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเรารอวันนี้น่าจะพระอาทิตย์จะยังไม่ตกนะคะ น่าจะ6 โมงเย็นไปตก ยายหอมหวานว่าสวัสดีทุกคนนะคะ อยากไปบ้านสวนมาเลยค่ะ บ้านสวนยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจสามสาวนะคะ ตอนนี้ก็4 ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะ ให้ชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศนะคะพระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะ มุมนี้ก็จะสวยอีกมุมหนึ่งนะคะ ใครมาก็จะเห็น เราจะมาให้ดูนะคะนี่ทางที่เรามาจากที่ทำงานเนาะที่ว่าผ่านวัดมานะคะ มาแล้วก็จะมาเจอนะคะ เห็นไหมทุ่งนานะคะเราก็จะเก็บฟางไว้ตรงนี้นะคะบรรยากาศท้องทุ่งนะคะ สวยไหมคะ สวยมากเนาะสวยจริง ๆนะคะ มุมนี้จะสวยเราก็จะชอบถ่ายรูป วันนี้มีโอกาสได้บันทึกให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจสามสาวนะคะ ให้กำลังใจ เดี๋ยวเราก็จะหยุดไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามานะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ จะให้ดูทางไปทางซ้ายนะคะ ทางกลับบ้านเรานะคะ ไปในเมืองนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจ เดี๋ยวเราจะขอหยุดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ